วันนี้แอ๋มจะมารีวิว iPad Air 4 นะคะ หลังจากที่แอ๋มใช้งานมาเป็นเวลา 5 เดือนด้วยกัน ซึ่งตัวนี้เป็น iPad ตัวที่ 2 ในชีวิตแอ๋มนะคะ คือตัวแรกเนี่ยที่แอ๋มซื้อมาแอ๋มทำหายนะคะ แล้วก็ตัวนี้ซื้อมาเจอ Defect นะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของตัวเองเหมือนกันว่าทำไมมันถึงเกิดแบบนี้ขึ้นมานะคะ มาดูที่สเปคของน้องหน่อยนะคะ หน้าจอเนี่ยตัวนี้ 10.9 นิ้ว แล้วก็ใช้จอเป็นแบบ 60 เฮิรตซ์ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับตัว iPad Pro ที่เป็นจอ 120 เฮิรตซ์นะคะ มันจะลื่นกว่า ฝาหลังวัสดุเป็นโลหะนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสี Green Tea ก็อยากให้เพื่อนๆระวังเวลาเอาไปวางบนชั้นที่เป็นเหล็กนิดนึงนะคะ เพราะว่าแอมเอาไปวางแล้วมันดูดยกไม่ออกเลยนะคะ น้ำหนักก็ค่อนข้างเบา เวลาเพื่อนๆพกไปไหนมาไหนสะดวกสบายมากๆ ตัวนี้แอมเลือกเป็นรุ่นที่เป็น Wi-Fi นะคะ แรม 4 ROM 256 กิก 24,900 บาทค่ะที่ซื้อมา แล้วก็ตอนซื้อ Apple Pencil เลือกเป็น Apple Pencil Gen 2 ราคาจะอยู่ที่ 4,490 บาทค่ะ เลือกซื้อ Apple Care มาด้วยนะคะ 2,500 บาท เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าครอบคลุมทั้งตัว iPad แล้วก็ Apple Pencil รวมทั้งเพิ่มประกันให้เป็น 2 ปีด้วย ก็เลยคิดว่าคุ้มมากที่จะซื้อมา เดี๋ยวแอมจะมาพูดทั้งข้อดีนะคะที่ชอบมากๆในเครื่องนี้ แล้วก็ Defect ที่เจอในเครื่องนี้ให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังนะคะ คือ Defect ตัวนี้เจอหลัง 14 วันที่สามารถเปลี่ยนเครื่องได้ อันนี้เป็นส่วนของคีย์บอร์ดนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูคีย์บอร์ดของแอมนะคะ ดูน้อง ตัว M มันหายไป แล้วก็อันนี้เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะ คือตัว M ไปซ้อนกับอีกแป้นหนึ่งทำให้มันไม่สามารถพิมพ์ได้นะคะ แล้วก็จะไปมีผลสุดๆตอนที่แอมเอาไปใช้ตัดต่อ หัวร้อนพอสมควรนะ เพราะว่าต้องรีเครื่องบ่อยๆนะคะ ก็เรื่องใหญ่อยู่เหมือนกัน มาถึงส่วนที่ดีแล้วก็ชอบมากๆดีกว่านะคะ อย่างแรกก็คือเรื่องของการจดค่ะ การจดเนี่ยเป็นสิ่งที่แอมได้ใช้บ่อยพอๆกับการตัดต่อเลย เพราะว่าแอมเป็นคนหนึ่งที่มีอีกอาชีพหนึ่งก็คือทำร้านเสื้อนะคะ เวลาจะออกแบบเสื้อใหม่มาตัวหนึ่งเนี่ย ก็จะวาง mood and tone ของเสื้อที่อยากได้ไว้ก่อน ซึ่งโปรแกรมที่เข้ามือแอมมากๆ แล้วก็แอมใช้เป็นประจำเนี่ย ก็จะเป็นตัว Good Note ซึ่งมันไม่มีใน Android เนาะก็เลยเป็นอีกหนึ่ง choice ที่ทำให้แอมเลือกซื้อเป็น iPad มาใช้ตั้งแต่ตัวก่อนหน้านี้ที่ใช้ iPad 9.7 นิ้วนะคะ เวลาใช้งานแอมว่า feeling การเขียนใน iPad ดีมาก แล้วก็พอมาใช้ใน iPad Air 4 อะค่ะ แอมว่า feel มันดีกว่าตัว iPad ที่แอมเคยใช้ก่อนหน้านี้ เวลาเขียนมันนุ่มมือมากกว่า แล้วก็อันนี้แอมติดเป็นฟิล์มที่เป็นฟิล์มกระดาษด้วย มันก็จะเขียนได้ง่ายมากขึ้นนะคะ เวลาแอมเข้ามาใช้งาน Good Note อะเวลาลง Element ต่างๆ อย่างเช่นพวกแบบรูปภาพ รูปวาดต่างๆอะค่ะ แอมว่ามันทำได้ง่ายมากๆ ยิ่งพอใช้งานร่วมกับ Apple Pencil อะยิ่ง work มากๆเลย ฉะนั้นแอมก็เลยคิดว่าถ้าเป็นคนที่จดบ่อยๆ เป็นน้องๆนักศึกษาหรือว่าคนที่ต้องวาดรูปน่าจะถูกใจนะ เพราะว่าสีจอก็ดีแล้วก็ feeling การจดก็ดีด้วย ทีนี้มาพูดถึง feeling ของการใช้ปากกาเต็มๆเวลาต้องเขียนเป็นตัวหนังสือกันบ้างดีกว่า แอมว่า feeling อ่ะมันดีมากๆ ปกติอ่ะแอมจะเจอใน Android ว่าเวลาเขียนแล้วมันไม่เหมือนลายมือเราเลยอ่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะตอบสนองได้ไม่ตรงกับที่เราเขียน แต่ว่าตัวนี้ตอบสนองมือได้ดีมากๆนะคะ คือเป็นลายมือแอมจริงๆ แล้วก็ในแอป Good Note ข้อดีก็คือมันสามารถเลือกมือข้างที่เขียนได้ แอมเป็นคนถนัดซ้ายเนาะ แอมก็เลือกมือซ้ายไว้ เวลาเขียนเอามือวางบนหน้าจอ มันก็ไม่ไปโดนส่วนอื่นๆ เขียนได้ง่าย ตัวปากกาก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีมาก ก็เลยถูกใจมากนะคะ นี่คือหน้าตาของปากกาของแอมนะคะ แอมว่ามันดีตรงไม่ต้องเสียบตูดแบบ Apple Pencil Gen 1 เราสามารถวางลงไปที่ iPad เพื่อชาร์จได้เลย แล้วแม่เหล็กแรงมากชาร์จบนเคสก็ได้ด้วย สำหรับข้อต่อมานะคะก็คือเป็นเรื่องของการอ่านและจริงๆบล็อกเกอร์ IT อ่านเยอะพอสมควรนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราจะทำรีวิวออกมาสักตัวหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้รับบีฟมาจากลูกค้า ถ้าเกิดเป็นกรณีที่ลูกค้าสปอนเซอร์เนาะแล้วเราก็จะหาข้อมูลเองบางส่วน อย่างไฟล์บีฟพวกนี้เนี่ยแอมก็จะ Import เข้ามาไว้ใน Good Note ทั้งหมดเลย เพราะว่าใน Good Note นะคะมันจะมีพวกหัวปากกาไฮไลท์ต่างๆ ให้แอมใช้เยอะมากๆ แอมสามารถ custom สีได้เอง รวมทั้งถ้าเกิดว่าแอมเนี่ยมีอะไรที่อยากเน้นเป็นพิเศษ แอมก็จะจดแยกออกมาง่ายๆ ก็คือเปลี่ยนหัวปากกาเอา แล้วก็ที่สำคัญเลยคือแอมไม่ต้องมานั่งปริ้นเป็นกระดาษแบบเมื่อก่อนนะคะ คือทุกอย่างเนี่ยเอามาใส่ไว้ใน iPad ได้หมดเลย แล้วก็เวลาที่แอมอ่านผ่านทาง iPad อะค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยแอมจะชอบเปิดเป็นโหมดกลางคืน เพราะว่าโหมดกลางคืนตัวนี้มันจะทำให้หน้าจอของเราเนี่ยออกสีอมเหลือง ซึ่งจะเหมือนกับในโทรศัพท์ iPhone ของเราเลยนะ มันทำให้เราอ่านได้นานมากขึ้น รวมทั้งเวลาที่แอมใช้งานนะคะ แอมใช้งานร่วมกับฟิล์มที่มันเป็นฟิล์มกระดาษ feeling เวลาใช้งานก็จะเหมือนกับเราอ่านบนกระดาษเลย แอมก็เลยคิดว่าถ้าน้องๆที่จะต้องจดเลคเชอร์เยอะๆ หรือว่าอ่านเลคเชอร์เยอะๆนะคะ อ่านใน iPad ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดี เพราะไม่ต้องมาคอยปริ้นพวกชีตเรียน เราสามารถทำทุกอย่างได้จบบน iPad ของเราเลย มาถึงเรื่องที่แอมได้ใช้บ่อยที่สุดในเครื่อง iPad Air 4 นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของการตัดต่อค่ะ คือ feeling ในการตัดต่อจากเครื่องนี้มัน smooth แล้วก็ลื่นไหลดีมากๆนะคะ คือแอมเคยใช้ iPad รุ่นก่อนหน้านี้ที่ไม่ใช่ตัว Air เนาะ ตัวนั้นเนี่ยใช้ชิป Apple A10 ตอนที่แอมตัดต่อไฟล์ที่มีระยะเวลาที่ยาวๆอะค่ะ ก็จะมีอาการกระตุกหรือว่าแอบเด้งให้ได้เห็น แต่ว่าปัญหาเหล่านั้นแอมไม่เจอในเครื่อง iPad Air 4 เลย ตัวนี้เขาเลือกใช้ชิปเป็น Apple A14 เนาะ ซึ่งมันจะแรงกว่าอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อไฟล์ที่มีลักษณะของไฟล์ที่ยาวๆ หรือว่าจะเป็นการเล่นเกมที่กิน performance เยอะๆ แบบพวกเกม Cookie Run อะไรพวกนี้แอมเล่นบนเครื่องนี้ได้สบายๆเลยค่ะ คือ feel มันดีมาก แล้วยิ่งเวลาตัดต่อแอมจะชอบใช้ Apple Pencil มาช่วยในการตัด เพราะว่าบางทีเรากด element ต่างๆอ่ะ มันเล็กมากจนมันกดยากอะค่ะ ใช้ตัวปากกามาช่วยได้เยอะเลย ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่แอมชอบก็คือการ connect กันระหว่าง iPhone กับ iPad บางทีแอมจะชอบโยนไฟล์รูปภาพอะค่ะ ผ่านทาง AirDrop เข้ามาใน iPad ซึ่งมันสะดวกมากๆ แล้วก็รวดเร็วมากๆเลย อย่างบางทีนอกจากไฟล์รูปภาพเนี่ย ก็จะมีการหาพวกไฟล์เพลงต่างๆ แอมจะไม่หาใน iPad นะคะ จะหาจากใน iPhone เพราะว่า iPad ก็จะได้เปิดหน้าจอที่ตัดต่อทิ้งเอาไว้ได้เลย พอหาจาก iPhone เสร็จก็ AirDrop เข้ามาใน iPad ตัดต่อได้อย่างต่อเนื่องเลย อันนี้คือสบายมากๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่ชอบมากๆ เวลาตัดต่อ ข้อสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบความบันเทิงแหละ ดู Netflix นะคะ ก็ด้วยความที่ว่าตัวนี้มันจอใหญ่ ลำโพงคู่ 2 ตัว รองรับ Netflix เต็มความละเอียดนะคะ ก็ดูได้แบบเพลินๆเลย เดี๋ยวแอมว่าแอมเปิดเสียง Netflix ให้ดูดีกว่า
끌어다가 썼더라고요. 돈독에 올랐을 만도 하죠.
언니랑 재산 놓고 최근 사이 틀어졌을 수도.
เอาประมาณนี้พอนะคะ <laughs> เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์มันจะยุ่งเอา <laughs> ก็เนี่ยค่ะ หน้าจอของเขาจะสวยมาก เขาใช้การแสดงผลแบบ Two Tone Display ค่ะ ไอ้ Two Tone เนี่ยมันคือการปรับสภาพหน้าจอให้เหมือนกับแสงรอบข้างตัวเรา จอเวลาเราดูก็จะนวลสวยสบายตา และที่สำคัญเวลาเอาไปดู YouTube เนี่ยฟินแน่นอนนะคะ ไม่รู้สึกปวดตา มีลำโพง 2 ตัวด้วยนะ ไม่เหมือนกับ iPad Air 3 หรือว่า iPad ตัวที่ต่ำกว่านี้ เพราะว่ามีลำโพงแค่ด้านล่างอย่างเดียว ฉะนั้นเสียงมันก็จะ surround มากกว่า ให้ความฟินที่มากขึ้นกว่าเดิม และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะใน iPad Air 4 นะคะ ที่แอมได้ลองใช้มาทั้ง 5 เดือน แล้วมาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังกัน คือโดยรวมประทับใจนะ ถึงแม้ว่าจะเจอ Defect แต่แอมมี Apple Care ไง เดี๋ยวส่งซ่อมก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าให้แนะนำเนี่ย แอมก็จะขอแนะนำว่าถ้าน้องๆที่อยากได้จอสวย เน้นวาดภาพเน้นจด แต่ว่าไม่ได้ตัดต่อ เป็นรุ่น ROM 64 ก็เอาอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าตัดต่อยังไงก็ต้องเป็น 256 เพราะว่า footage เวลาเราเอาลงเครื่องมันกินพื้นที่ค่อนข้างเยอะ ยังไงเดี๋ยววันนี้นะคะ แอมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนเนาะ น่าจะถูกใจกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย